ซึ่งต่อจากนี้ไปนะคะการทำหน้าที่ของสนชหรือว่าสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็จะถูกจับตามองจากสังคมมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าเป็นการเข้ามาเป็นนกลไกของฝ่ายนิติบัญญัติในการแก้ไขปัญหาและก็ปรับปรุงข้อกฎหมายต่างๆซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะของการลดปัญหาความขัดแย้งในสังคมโดยเฉพาะกฎหมายเร่งด่วนร่างพรบสิบฉบับที่คุณปวีณาเรียนคุณผู้ชมไปที่คสช.ได้เสนอเข้าที่ประชุมนะคะในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบแปด สิงหาคมที่จะถึงนี้ช่วงนี้เราพาคุณผู้ชมค่ะไปดูรายละเอียดสาระสำคัญของร่างพรบแต่ละฉบับจากรายงานกันค่ะ
แม้ภารกิจหลักของสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ที่สังคมกำลังจับตามองอยู่ในขณะนี้ คือการเข้ามาอุดช่องโหว่เสริมความแข็งแกร่งงานด้านฝ่ายนิติบัญญัติ โดยเฉพาะกฎหมายที่มองว่าจะเป็นปัญหาและอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ ซึ่งคณะทำงานด้านกฎหมายของคสช.ได้คัดเลือกและเสนอมาให้สนช.เตรียมพิจารณาแล้วกว่า สี่สิบสาม ฉบับ โดยมี สิบ ฉบับที่คสช.ขอให้เดินหน้าพิจารณา โดยไม่ต้องรอคณะรัฐมนตรี
ครับซึ่งขณะนี้คสช.ส่งมาที่วุฒิสภาเนี่ย ทั้งหมด สี่สิบสาม ฉบับ แต่มีอยู่ สิบ ฉบับ ที่คสช.ขอให้พิจารณาเลยโดยไม่ต้องรอคณะรัฐมนตรีมีอยู่ สิบ ฉบับ
โดยร่างกฎหมายทั้ง สิบ ฉบับที่ต้องเร่งพิจารณาก่อน ประกอบด้วยร่างพระราชบัญญัติการถวายความปลอดภัย ร่างพระราชบัญญัติการทวงถามหนี้ ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ร่างพระราชบัญญัติศุลกากร ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดพิกัดอัตราศุลกากร ร่างพระราชบัญญัติการกลับไปใช้สิทธิในบำเหน็จบำนาญ ตามพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ร่างพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการร่างพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ร่างพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย และร่างพระราชบัญญัติประกันชีวิต โดยร่างกฎหมายทั้ง สิบ ฉบับถือเป็นร่างที่รอพิจารณาจากรัฐบาลชุดที่แล้ว หรืออยู่ระหว่างการส่งเรื่องให้รัฐสภาพิจารณา และคสช.ได้นำมาปัดฝุ่นใหม่ และปรับปรุงแก้ไขให้ทันกับสถานการณ์ในปัจจุบันมากขึ้น โดยยึดผลประโยชน์ของส่วนรวมและประชาชนทุกคน ให้ได้รับสิทธิการคุ้มครองจากกฎหมายต่างๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงด้านกฎหมายของประเทศไทยนับจากนี้ สังคมจึงคาดหวังว่าสนช.ซึ่งทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติในช่วงที่ปลอดจากการแทรกแซงทางการเมือง จะทำให้กฎหมายที่มีปัญหา หรือยังเหลื่อมล้ำในการบังคับใช้กับประชาชนถูกขจัดจุดอ่อน อุดช่องโหว่ของปัญหา พร้อมกับการพัฒนาให้สามารถนำมาใช้ได้จริงในสถานการณ์ปัจจุบัน เพื่อไม่ให้ประเทศต้องเดินกลับไปตกหลุมพรางทางการเมือง และสามารถก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงมากขึ้น